อ่ะต่อจากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ที่ผมได้อธิบายรายละเอียดการสั่งซื้อ Ledger นะครับจากเว็บ ledger dot com โดยตรงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาอธิบายในส่วนของการ setup ตัว New Device Ledger รุ่น Nano S นะครับ Cryptocurrency Hardware Wallet อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน ทีนี้เราได้มาละ เดี๋ยวเราจะ unbox นะครับ ก็จะพบกับเจ้าตัว Ledger Nano S นะครับ ทีนี้คำเตือนนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นการ setup กันนะครับ เดี๋ยวผมจะขอแนะนำเพื่อนๆว่า ให้เพื่อนๆอยู่ในสถานที่ที่เงียบ แล้วก็มีสมาธิในการ setup นะครับ เพราะว่ามันจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณสัก สามสิบ นาทีเป็นอย่างน้อยนะครับ และอุปกรณ์ที่ผมจะแนะนำในการ setup เจ้าตัว New Device Ledger Nano S นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นประสบการณ์ของผมเองว่าเวลาตอนที่ผม setup เนี่ยมันจะต้องมีเจ้าตัวคือเทปใสจะเป็นขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่ก็ได้นะครับเตอร์หรือกรรไกรก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลยของแต่ละคนอ่าแล้วก็ปากกาก็เป็นปากกาหัวดีๆหน่อยนะครับอ่าเพราะว่าเราจะต้องจดหน้าเจ้าตัว Recovery Seed นะครับ ตัว Recovery Seed ที่ต้องจด ยี่สิบสี่ word เนี่ยเราใช้แค่แผ่นเดียว เสียบเข้าไป ฟึบณตอนนี้เพื่อนๆจะต้องมีสมาธิกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้ความระมัดระวังนิดนึงเนาะ พอเสียบเข้าไปปุ๊บนี่ครับอันดับแรกเลย ก็จะบอกว่า Welcome to Ledger Nano S นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายปุ่มที่มันอยู่ด้านข้างๆ หรือด้านบนเนี่ย มันมีทั้งหมด สอง ปุ่มนะครับ ทีเนี้ยปุ่มถ้าอยู่ทางขวามือก็คือการเลือกไปทางขวา ปุ่มที่อยู่ทางซ้ายมือก็คือการเลือกเมนูไปทางซ้าย กดพร้อมกันบอกว่าตกลงหรือโอเคนะครับ ทีเนี้ยลูกศรชี้ไปทางด้านขวา เราเลือกไปเลย Please left or right button to navigate นะ เลือกไปเลย Get start ledger dot com set up as new device อ่าเราก็เลือกไปเลย Restore from recovery นะครับมา ทีเนี้ยเราเลือกมาจนสุดทางแล้ว เราจะต้องเลือก set up ตัว new device นะครับ เราก็กดตกลงไปปึ้ม ทีเนี้ยเขาจะให้ตั้ง choose pin นะครับอ่าเราก็กดตกลง pin เราสามารถใส่ได้ทั้งหมด แปด ตัวนะครับ แต่ว่าเราจะใส่ สี่ ก็ได้นะครับอ่าในที่นี้เดี๋ยวผมลองใส่ดูก่อนนะ อ่าพอใส่เรียบร้อยแล้ว เขาก็บอกว่าให้ confirm pin เราก็ใส่ confirm pin อีกครั้งนึงนะครับอ่าทีนี้มาถึงขั้นตอนสำคัญนะครับ อันนี้ต้องมีสมาธินิดนึงแล้วก็ ห้ามแชร์ตัว seed กับใครนะครับ ยี่สิบสี่ word นี้ก็จดเอาไว้เนาะ generate ยี่สิบสี่ word กดไปทางขวา นะครับ ขวาอีกที ขวาอีกทีอ่านะครับ แล้วก็ press both button to continue เพื่อนๆเห็นไหมครับว่า word แรกนะครับจะมี sharp แล้วก็เลขหนึ่งก็คือนั่นคือ word แรก แล้วจะมีคำขึ้นมา หนึ่งคำนะครับ เราก็จดลงไปในกระดาษที่มีมาให้ในกล่องนะครับ ถึงบอกว่าอาจจะต้องใช้ปากกาดีๆ นิดนึง แล้วก็ถ้าเราเอาปากกาจดเข้าไปในกระดาษเนี่ย กระดาษนี้เราจะต้องเก็บเอาไว้อีกยาวนานเลย เพราะมันคือกระเป๋าตังค์ของเรา ถ้าสมมุติว่าเราทำตัว Ledger ตัวนี้หาย เราสามารถใช้ seed ตัวนี้ Recovery กลับขึ้นมาได้ อ่า มันก็เลยจะต้องมีเจ้าตัวเทปใสเพื่อมาเคลือบมันอีกทีนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เจ้าตัวหมึกมันเลอะมันซึมมันจางอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปจด เพราะว่าอันนี้คือ setup ตัว new device ใหม่จริงๆ เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปจดกันนะ อ่า หวังว่าณตอนนี้เพื่อนๆจะจดกันเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้บอกว่า please left to verify your word ก็คือเราสามารถเลือกดูได้นะว่า verify เราจดถูกไหม เราไปดูก่อนนะ ทีนี้เราก็กดทางขวาไป confirm recovery seed นะครับ มากดไปตกลง ทีนี้ทางตัว device เนี่ย ก็จะให้เรา confirm word อีกทีเหมือนเป็นอ่า choice มาให้ตอบนะครับ มีทั้งหมด สี่คำตอบ อย่างเช่น confirm word แรกนะครับเนี่ยมี หนึ่ง สองละ สาม สี่อ่าจะมี สี่คำตอบมาให้ ทีนี้ word แรกของเราในที่เราจดไปคือคำอะไร อย่างเช่นของผมคือคำว่า false นะครับ ของผมก็กดตกลง ปึ้ง อ่า ถ้าอย่างเงี้ยคือถูกต้อง มันก็จะไปให้เรา confirm ในส่วนของที่เป็น word ที่ สอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเพื่อนๆตั้งสติแล้วก็ตั้งสมาธิแล้วก็ทำไปพร้อมกันเลยนะครับ อย่างนั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปทำก่อนนะ อ่า หลังจากที่เรา confirm recovery seed ทั้งหมด ยี่สิบสี่ คำเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดไปทางขวาเลย keep ในพื้นที่ที่ปลอดภัย แล้วก็ถ้าเกิดว่า seed เราสูญหาย asset ก็คือทรัพย์สินของเรา มันก็จะสูญหายไปด้วยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับ แล้วก็ห้ามแชร์ให้กับใครไม่ว่าใครก็ตามนะครับ โอเค แล้วก็ทาง ledger dot com เนี่ยก็จะไม่ถามหา recovery seed จากเราเลยนะ Press both button to continue ก็กดตกลงไปนะครับ ทีนี้รอมันสักพักหนึ่งมันกำลัง processing อยู่นะครับ Your device is now ready อ่ากดไปทางขวา Press both button to enter to dashboard นะครับ enter to dashboard อ่า นี่เราเข้ามาแล้ว ทีนี้เราจะต้อง install แอป นั่นคือแอปในที่นี้ของตัว Ledger ครับ นั่นก็คือสกุลเหรียญ Cryptocurrency นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้อง install ตัว Ledger Live นะครับ ก็คือเข้าไปโหลดที่ ledger dot com Ledger Live ตัวนี้อ่าก็ดาวน์โหลด ทีนี้เราก็เลือกว่า ของเราเนี่ยเป็น โอ เอส Windows Mac หรือว่า Linux นะครับ ส่วนตัวของผมเป็น Windows ผมเลือก Windows เนาะอ่ะพอดีว่าผมลงไปแล้ว install เสร็จปุ๊บก็เปิด Ledger Live ขึ้นมา อ่าพอเปิด Ledger Live ขึ้นมานะครับ เราเข้ามาที่เมนู Manager ก่อนเลย ทีนี้ตัวที่เป็น Hardware Wallet ก็จะบอกว่าให้อนุญาตให้เชื่อมต่อไหม เราก็กดตกลงไปนะครับ สองปุ่มพร้อมกัน อ่า ทีนี้ก็จะขึ้นมาหน้าจอของการที่จะ install ตัวแอปได้แล้วนะครับ สมมุติว่าเราจะเก็บเหรียญ บี ที ซี เนาะ เรามี asset ของเราเป็น บี ที ซี Bitcoin นะครับ แล้วก็กด install แล้วก็รอมันสักพักหนึ่งมันก็จะ install ทีนี้ตัว Ledger เนี่ยครับ เห็นไหมอ่า ตัว Ledger เนี่ยมันก็จะ loading please wait นะครับ รอแป๊บนึง ตัวแอปพลิเคชันของเราที่เป็น Bitcoin ก็ขึ้นมาใน Ledger Nano S แล้ว แค่นี้เองครับ ง่ายๆเลย เสร็จสิ้นกระบวนการในการ setup ตัว New Device ถ้าเพื่อนๆ คนไหนที่จะต้องเก็บเหรียญอะไรก็สามารถที่จะ install เข้าไปในตัว Ledger Nano S ได้เลยนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าตัว capacity ตัวนี้มันมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เค บี นะครับ ซึ่งมันน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราต้องการที่จะเก็บสกุลเหรียญคริปโตเคอเรนซีสกุล Bitcoin Ethereum Cardano เอ ดี เอ เอ็กซ์ อาร์ พี Polkadot อะไรพวกนี้เรามีหลายสกุลเหรียญ เราก็อาจจะอัปเกรดไปเป็น Ledger Nano X ได้นะครับ เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยมี capacity เยอะกว่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ หวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ายังไงฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง DearLy เจอนี่ ของผมด้วยนะครับ แล้วไปเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย